ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับเพื่อนๆนะแพ็ค SM 660นะครับแพ็ค L 1,300นะครับ XL 2,500นะครับ VIP ย้ำนะครับ VIP 230 นะครับนะถ้าในเกมก็อยู่ประมาณ 250 นะครับเติมกับสปอนเซอร์ผมนี่ถูกแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะแพ็คใหญ่อยู่ 3,180 นะครับนะ ถ้าใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะ ไปดูกันนะครับเพจของพี่เขานะครับทักไปได้ตลอดเลยนะครับไป ลิงก์ใต้เพจเข้ามาก็จะเป็น เพจนี้เลยนะครับเพื่อนๆเติมเงินเกมราคาถูกปลอดภัย 100% นะครับทักพี่เขาไปได้เลยนะครับนะว่างตลอด 24 ชั่วโมงนะครับราคาโคตรถูกไม่มีอีกแล้วนะครับนี่นะครับเพจพี่เขานะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ จัดเลยนะครับ นี่นะครับ ปลอดภัย 100% นะครับ บอกไปเลยนะครับปลอดภัย 100% เลยนะครับ นะประมาณนั้นนะครับ เข้าไปดูได้นะครับนะ โอเคครับผมครับ <coughs> โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ก็โอ้โหเที่ยงคืนนะครับกว่า โคตรดึกเลยนะครับนะกว่าจะว่างนะครับเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะงงนะครับว่าเฮ้ยพี่แมตช์นี้มายังไงนะครับทักมาในไลน์ในเพจผมเยอะมากเลยนะครับแมตช์ม้าดำนะครับว่า มายังไงนะครับเห็นไหมครับเนี่ยแมตช์นี้เลยนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับม้าดำเยอะมากเลยนะครับเห็นไหมโคตรเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตีดูก่อนมัน drop การ์ดด้วยนะครับเพื่อนๆนะมัน drop การ์ดด้วยนะครับแมตช์เนี้ยครับ นี่นะครับแมตช์นี้อยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวถ้าใครมาไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมจะเดินมาตั้งแต่เมืองพรมาตรงนี้เลยนะครับนะ โอเคนะครับไปเราไปเดินกันเลยนะครับแล้วค่อยมาอธิบายนะครับว่า เพื่อนๆก็จะงงนะครับว่าพี่ผมไปแล้วมีบางคนไปแล้วนะครับแต่ไม่เจอม้าดำแต่ไปเจอ อีกแต่ไปเจอแบบตัวอื่นนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับว่าทำยังไงถึงจะเจอม้าดำนะครับไป ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอ warp กลับก่อนนะครับ โอเคขอ warp กลับก่อนนะ โอเคผมจะไปที่เมืองพรแล้วกันผมจะเดินไปเลยนะครับ เราจะได้รู้กันทั่วโลกนะครับ <laughs> ผมลงไปนี่รู้กันหมดเลยนะครับนะ เป็นแมตช์ที่การ์ดแพงที่สุดในเกมแล้วนะครับน่าจะอยู่เกือบ 10M 9M หรือ 10M ประมาณนี้นะครับแพงมากนะครับมันเป็นการ์ดม่วงนะครับมาเลยแพงนะครับ โอเค ผมจะเดินไปแล้วกันนะครับ อันนี้คือเมืองพรแล้วกันเมืองพรนะครับเพื่อนๆจุดเกิดเลยนะครับพอนเทล่าเลยนะครับ ผมจะเดินไปเลยนะ นี่นะครับ ไป ขอบัฟหน่อยครับ วิ่งไวๆนะซุปโนขอวิ่งไวหน่อยนะครับ ผมจะเอาแค่วิ่งไวของซุปโนแค่นั้นนะครับ ผมจะไม่ตัดคลิปนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะครับว่าพี่โอ้โหผมไปถึงตรงนี้แล้วไปไม่เป็นต่อโอเคเลยนะครับ นะส่วนใครที่ไปเป็นแล้วก็ข้ามคลิปไปได้นะครับ ส่วนใครที่ไปไม่เป็นก็ดูคลิปผมเลยนะครับ ผมจะเอาซุปโนวิ่งไปเลยนะครับ วิ่งจนถึงจุดหมายเลยนะครับ มันจะมีคนที่เคยไปแล้วนะครับแบบนี้แล้วไม่เจอม้าขาวนะครับ แล้วไปเจอตัวอื่นนะครับ มันเป็นเดี๋ยวผมบอกวิธีนะครับเพื่อนๆมันไม่ใช่บั๊กนะ เดี๋ยวผมบอกวิธีนะครับ เดี๋ยวผมเดินไปก่อนนะครับ จะได้ไม่งงกันนะครับ โอเค เราจะไปทางนี้นะครับ กดตรงอันที่2นะครับ เห็นไหมครับ นับจากล่างนะครับ กดอันที่2นะครับ มันจะไปแมทซากุระครับ เป็นเมืองซากุระครับ อยู่ใกล้ๆครับ จะอยู่ใกล้ๆนะ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เลี้ยวขวานะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ เดินไปเลยนะ ผมเร่งเสียงมาเนี่ย อ๋อ มีเสียงอยู่นะครับ เมื่อเรามาตรงนี้นะครับ เราก็เข้าไปเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาตรงนี้นะครับ เดินตรงเลยนะครับ เดินสัวเดียวเลยนะครับ ตรงไปเลยนะครับ โอเค เมื่อตรงไปปุ๊บก็เข้าไปในต้นไม้เลยนะครับ แค่นี้ครับ จบถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ แมตช์นี้ครับ เห็นไหมเนี่ยครับ แมตช์นี้เลยเห็นไหมครับ ม้าขาวเต็มเลยนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ เห็นไหมม้าขาวเต็มเลยนะครับ เห็นไหมผมจะกดไปทั่วเลยนะครับ ม้าขาวเต็มเลยนะครับ เห็นไหม เต็มทุกที่เลยนะครับ ฟาร์มแบบมันๆเลยนะครับ นี่เต็มเลยนะครับ มันจะอยู่เป็นจุกเป็นจุกนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย มันจะอยู่เป็นจุกเลยนะครับ ม้าขาวเพียบนะครับ ส่วนใครที่มาแล้วไม่เจอม้าขาวนะครับ ผมมีวิธีแก้นะครับ เพื่อนๆย้ายแนวนะครับ เพื่อนๆลองย้ายแนว1จนถึง เอาง่ายๆ แนว0จนถึงแนว9นะครับ ถ้ามันต้องเจอสักแนวนะครับ เพราะว่ามันต้องย้ายแนวหา เดี๋ยวผมจะลองย้ายแนวไปแนวอื่นดูนะครับ ตัวนี้เป็น 18 ใช่ไหมครับ ผมจะย้ายไป แนว 15 แล้วกัน โอเค ผมจะย้ายไปแนว 15 นะครับ ผมจะกดเดินตามนะครับ ไปแนว 15 เพื่อนๆรอดูนะครับ ม้าขาวจะหายไปนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆมันหายไปนะครับ สรุปก็คือเราต้องย้ายแนวหานะครับเพื่อนๆนะเราต้องย้ายแนวหานะครับไม่ใช่แบบเดินมาแล้วเจอม้าขาวไม่ใช่นะครับ เพื่อนๆต้องย้ายแนวหานะครับ คนเนี้ยเขาน่าจะย้ายแนวหาวัวนะครับวัวก็การ์ดแพงนะครับ วัวการ์ดแพงมากนะครับเขาจะน่าจะยิงวัวนะครับคนเนี้ย เห็นไหมเขาน่าจะยิงวัวนะครับ มันจะมีแมตช์เนี้ยมันจะมีวัวกับม้าขาวนะครับที่การ์ดแพงนะครับนะ เขาน่าจะยิงวัวแหละครับ เลือดเท่าไหร่เนี่ยมันดูไม่ได้นะน่าจะอยู่ 7-8 น่าจะอยู่ 7-8 แสนเลือดประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะย้ายกลับไปเหมือนเดิมนะครับว่า ถ้าเราย้ายกลับไปเหมือนเดิมเราจะไปเจอม้าขาวไหม แนว18ใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็ดูจากคลิปผมได้เลยนะครับไม่ต้อง ไปย้ายนะครับอันนี้คือสัปดาห์นี้นะครับส่วนสัปดาห์อื่นผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเปลี่ยนไหม อันนี้ผมเอาแบบสัปดาห์นี้นะครับ ผมย้ายไปแนว18แล้วนะครับ กดเดินตาม ส่วนใครที่ไม่มีตัวเด็กหรือเปิด2ตัวไม่ได้นี่ลำบากนะครับวาร์ปไปวาร์ปมานะครับ <laughs> แต่มันวาร์ปมาได้นะครับถ้ามี VIP มันวาร์ปมาได้นะครับเห็นไหมครับเปลี่ยนแล้ว เห็นไหมครับ มีม้าขาวแล้วนะครับแต่เพื่อนๆจะไม่เจอวัวนะครับ เพื่อนๆจะไม่เจอวัวนะครับ มอนวัวนะครับเห็นไหมไม่เจอวัวเลยนะครับเพราะว่า เราย้ายแนวไปแล้วนะครับเราก็จะเจอพวกม้าขาวพวกอย่างอื่นนะครับ เนาะ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันนะครับเพื่อนๆมีคนทักมาหาผมเยอะมากเลยนะครับ ไอ พี่ ผมงงมากเลยนะครับ <laughs> ผมก็ได้ ตอนมาแรกๆผมก็งงนะครับผมไม่รู้จะทำยังไงนะผมก็งงนะครับ พอดีผมเผลอไปกดเนี่ยผมเผลอไปกดเดินตามตัวเด็กผมก็เลยเอ้า เฮ้ยมันบังเอิญนะครับบางทีอะนะ บางทีผมก็โอ้โหหาแบบทั้งวันนะครับวันนี้ ไม่ได้แต่มันจะ drop พวกไอ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับคร่าวๆนะผมจะเอาคร่าวๆก่อนนะครับมันจะ drop พวก เนี่ยพวกนี้ครับน่าจะพวกนี้แหละครับ นะ แล้วก็ขยะเนี่ยครับอันนี้เป็นขยะ ไว้อัปเดตอะไรทั่วไปนะครับอันนี้ไม่ใช่นะอันเนี้ยจะได้ drop พวกนี้นะครับ นะแต่การ์ดตกนะครับเพื่อนๆการ์ดนี่ตกเลยนะครับเพื่อนๆ 100% นะครับการ์ดตกเลยนะครับ ใบแพงนะครับเดี๋ยวผมเราดูก่อนนะครับว่า มันเท่าไหร่แล้วตอนนี้ มันดูได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมวาร์ปไปดูในตลาดแล้วกัน ไม่รู้ว่าราคามันตกผมปล่อยคลิปนี้ไปคนอาจจะ ไปฟาร์มกันเยอะนะครับราคาก็น่าอาจจะลงมาจักหน่อย <laughs> นะครับช่องผมไม่มีกั๊กนะครับ บอกอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคไปดูการ์ด อาวุธนะครับมันเป็นส่วนอาวุธนะ การ์ดม้าดำอยู่ไหนเนาะ โอ้โห140ใบแล้วครับเพื่อนๆปกติมันจะมีแค่10ใบเองนะครับหรือ20ใบเป็นร้อยแล้วนะครับ ราคา 9M นะครับน่าจะเป็นใน monster การ์ดแพงที่สุดแล้วนะครับนะ รองลงมาก็น่าจะเป็นกัวนะครับ กัวก็แพงนะครับ ปัจจุบันน่าจะอยู่ 8M นะมีคนปั่นนะครับ ไปไหนละมันมีคนปั่นนะกัว นี่นะครับ 7M แล้วแต่ก่อน 8M มันมีคนปั่น ปัจจุบันไอ้แต่ก่อนอ่ะมันอยู่ประมาณ 4M ประมาณนั้นคนปั่นไปนะครับโอเค คลิปนี้ผมก็ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ